สิ่งที่มีความหมายที่สุดของเราก็คือการดูแลพ่อเนาะเราไม่มีสามีพอสูญเสียตรงนั้นไปเราก็คิดว่าความหมายของเราก็คงจะหมดไปก็เลยคิดเปิดร้านทำเป็นเหมือนกับห้องสมุดชุมชนนี่แหละค่ะเอาหนังสือสะสมของตัวเองนี่แหละมาให้คนอ่าน ถ้าใช้ภาษาวัยรุ่นก็คือคนมาจากดาวดวงเดียวกันคนเราถ้าได้เจอคนทำสิ่งที่ชอบเหมือนกันเนี่ยมันจะรู้สึกอบอุ่นแล้วไม่เหงา ยินดีต้อนรับสู่ห้องนั่งเล่นอ้อยคราฟต์ค่ะ จุดแรกตรงนี้จะเป็นงานคราฟต์ หนังสือที่มีทั้งหมดตรงนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือที่สะสมมาตั้งแต่สมัยนักเรียนนะคะสมัยเรียนหนังสืออยู่หนังสือชุดบ้านเล็กนะคะที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจนี่ชอบอ่านหนังสือมาโดยตลอดก็สักประมาณ50 ปีที่แล้ว พลังชีวิตนะคะอันนี้หนังสือหายากนะเป็น rare item เล่มนี้กำลังเป็นหนัง ที่ทอมแฮงค์จะแสดงนะคะ A Man Called Ove London Book Sanctuary จริงๆไอเดียเปิดร้านหนังสือก็ได้จากเล่มนี้นะเพราะมีเรื่องหนึ่งที่บอกว่าชายแก่คนหนึ่งน่ะเขาชอบหนังสือมากเขาก็เปิดร้านหนังสือเก่าโดยที่เขาคิดว่ากำไรคือความสุขละ อยากจะให้เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นของชุมชน เหมือนกับเป็นร้านหนังสือเป็นห้องสมุดให้ทุกคนได้มานั่งเงียบๆอ่านหนังสือแล้วก็มานั่งทำงานคราฟต์งานฝีมืองานกระเป๋าเรา ไม่อยากให้คนคิดว่าต้องมาสั่งกาแฟ ต้องมาถ่ายรูปอัพลงใน Facebook คืออยากให้ลองมานั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองหรือว่าอยู่กับเพื่อนที่รู้ใจหรือว่าอยู่กับหนังสือคนที่เหมือนกันได้มาเจอกันเขาจะได้รู้สึกผ่อนคลาย ตามหาความหมายของชีวิตที่เหลือเนาะเพราะว่าพอเราเกษียณเราจะไม่เจอเพื่อนร่วมงานเราไม่เจอหัวหน้าเจอลูกน้องจะไม่เจอการเดินทางไปประชุมเราก็ต้องสร้างสังคมของเราขึ้นมาใหม่สิ่งที่มีความหมายที่สุดของเราก็คือการดูแลพ่อเนาะทุ่มเทให้กับพ่อหลังเกษียณเนาะก็คิดว่าจะได้ดูแลอย่างเต็มที่ตอนอายุ 99เนี่ยก็ยังพาท่านไปเที่ยวบางแสนชลบุรีแต่พอสูญเสียตรงนั้นไปเราก็คิดว่าความหมายของเราก็คงจะหมดไป ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เราก็ต้องก้าวต่อไป เพราะว่าพ่อก็คงไม่อยากจะให้เราแบบเศร้า ก็เลยคิด เปิดร้าน แล้วก็คิดเรื่องการทำเป็นเหมือนกับห้องสมุดชุมชนนี่แหละค่ะ นักเรียนวัยรุ่น เยาวชนเนี่ยได้รู้การอยู่กับตัวเอง การอ่านหนังสือ เพราะว่ามันก็เคยช่วยเรามาแล้ว ถึงแม้ว่าสมัยนี้เด็กจะไม่ค่อยอ่านหนังสือ แต่เราก็คิดว่ามันก็ต้องมีคนที่มาจากดาวดวงเดียวกัน ถ้าเข้ามาเขาก็จะได้เจอเราได้คุยกัน เราก็ไม่เหงา พี่ก็บอกว่าเธอจะมาเปิดให้คนอื่นมานั่งเล่นทำไม ไม่ออกไปท่องเที่ยวจะไม่ดีกว่าเหรอ ก็บอกว่าไปเที่ยวทุกวันน่ะคงจะเบื่อ ถ้ามาอยู่อย่างนี้ มันได้อยู่กับสิ่งที่ชอบ อยู่ทั้งวันได้ก็คงจะไม่เบื่อ คนวัยพี่นะ ถ้าไม่คิดเรื่องความสำเร็จเรื่องเงินทองอยู่เนี่ยเขาจะทุกข์ <laughs> เพราะว่าทำยังไงมันก็สวนทางแต่เราจะมีช่วงหนึ่งที่เรามีอิสระละประมาณ 60-70 นี่แหละที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการ เหมือนกับเรายังใช้ชีวิตอยู่ ถ้าเราไม่มีร้านนะ ตื่นเช้ามารดน้ำกุหลาบเสร็จ เราจะทำอะไรล่ะ เราก็นั่งเล่นน่าเบื่อ แต่การสร้างกิจกรรมเนี่ยทำให้รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาเปิดร้าน ตอนเย็นเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะดูหนัง Netflix เหมือนกับว่าภารกิจวันนี้เราเสร็จแล้ว เราก็ให้รางวัลตัวเอง ก็มีความสุขไปทีละวันทีละวัน